สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio นะครับ มาตามคำสัญญานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำคลิปต่อจากคลิปก่อนๆนะครับ ที่ได้เล่นให้ดูตัวนี้นะครับ Traf Teller นะครับ Machin Robo ที่ออกมาในปี 2020 นะครับ แต่ก่อนที่จะมีวันนี้นะครับ จะมีไอตัวนี้นะครับ เรามาดูต้นทางกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวต้นทางนะครับ ก็คือของเล่นในปี 1982 นะครับ Machin Robo รุ่นแรกๆนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นซีรีส์นี้นะครับ วันนี้ก็จะเอามาให้ดู 3 คันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวจิ๋วๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่เทียบกับตัวปี 2020 ที่ผมได้รีวิวไปนะครับ โอ้โห 3-4 เท่านะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่ว่า original นะครับ ตัวจะขนาดนี้ แต่ก็สมกับสัดส่วนดีนะครับ ถ้ารถ truck จริงๆ กับรถพยาบาลมันก็ต้องขนาดนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันเลย ครับผม ซึ่งของเล่นซีรีส์นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์แรกๆนะครับ ที่เป็นของเล่นในปี 1982 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีชื่อซีรีส์อยู่นะครับ มันชื่อว่า CG นะครับ นะฮะมันก็จะมีหมายเลข 03 อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็น CG 07 แล้วก็ตัวรถแบ็คโฮนี่ก็ CG 11 นะครับ ซึ่งซีรีส์นี้นะครับ CG จะย่อมาจาก Change and Grow Robo นะครับGrow Robot นะครับ ซึ่งมันก็หมายถึงว่าสามารถแปลงร่างได้แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีแสง มีเสียงนะครับ ซึ่งเป็นลูกเล่นที่มันมากับรุ่นนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นของเล่นเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับ แน่นอนครับ กดไปนะครับ มันก็ไม่มีเสียงอะไรนะครับ มันไม่มีไฟอะไรนะครับ นะจริงๆมันเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับ ถ้ากดมันจะมีไฟออกมาตรงนี้นะครับนะ แต่ผมกะจะเปลี่ยนนะครับถ่านนะครับคือตรงเนี้ยมันเปลี่ยนถ่านแบตเตอรี่ไม่ได้โดยตรงครับ มันต้องเพราะมันอยู่ข้างในตัวรถนี่เลยครับ เราต้องแกะออกมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาแผงวงจรมาเปลี่ยนถ่านนะครับ ซึ่งมันเด็กๆเนาะมันคงทำไม่ได้ มันต้องเป็นผู้ใหญ่มาทำนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองแกะดูตอนหลังแล้วกัน เดี๋ยวขอเล่นก่อนแล้วก็ค่อยซ่อมทีหลังเนาะ โอเคครับ ก่อนอื่นมาดูตัว CG-03 รถพยาบาลนะครับ ก็เหมือนโทมิคานะครับ ไซส์นี้รถเหล็กนะครับ ก็เล่นปกติได้เล่นได้นะครับ ลูกเล่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นหุ่นเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ เราก็จะดึงขาออกมานะ นี่ แล้วก็เอาประตูหลังออกมานี่ครับเป็นขานี่เราได้ขาละ เสร็จแล้วนะครับ เอาแขนนะครับ แกะออกมา ค่อยๆแกะออกมานะครับ ฝืดนิดหน่อยโอเคนะครับ แล้วก็หัวนะครับมันอยู่ตรงนี้เราพลิกออกมานะครับ นี่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับอีกนิดนึงครับหมุนตัวหน้าอกนี่ขึ้นไป โอเคครับก็ โอ้ย <laughs> หน้าพลิกกลับเลยนะ โอเคครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะครับมันต่ำไปโอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นหุ่นยนต์เรียบร้อยนะครับ CG-03 นะครับ มาดูรูปร่างนะครับก็ทื่อๆนะครับ เป็นหุ่นยุค 80 นะครับก็ประมาณนี้ก็ดูแล้วนะครับ แต่ขยับแขนได้อยู่นะครับขยับแขนได้นะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลนิดนึงนะครับอันนี้มันจะเป็นซีรีส์ CG 600 นะครับมันจะมีเลข600ติดข้างหลังนะครับอันนี้ก็คือแสดงราคานะครับว่าทุกตัวนะครับราคาเฉลี่ย ถัวเท่ากันหมดนะครับ ตัวละ600เยนนะครับสมัยนั้นก็จะเรียกว่า CG 600 นะครับ ซึ่งผมว่าราคา600เป็นราคาที่คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าอะไรหรือเปล่า วัสดุที่ใช้1เป็นพลาสติกใช่ไหมแล้วก็มีพลาสติกใส ที่ต้องเล่นกับแสงนะครับแล้วก็มีไอตัว die-cast เนี่ยตัวโลหะเนี่ยที่คงทนกับการเล่นแล้ว มีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นรถพยาบาลเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ รถหุ้มเกราะนะครับ CG-07 นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วถ้ากดตรงนี้มันจะมีเสียงมีไฟออกไม่มีนะครับอื่นก็ดูสไตล์ก่อนนะครับอันนี้เหมือนรถหุ้มเกราะทหารทั่วๆไปเลยนะครับ ล้อก็ใหญ่พอสมควรล้อใหญ่กว่ารถพยาบาลเมื่อกี้นะครับ อันนี้ห้องขับนะฮะ โอเคก่อนอื่นนะครับ ดึงตัวนี้ ออกมานะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับโอเคเสร็จแล้วก็จะได้ขาละ ดูเหมือนเบิ่มๆนะฮะร่างกายจะฟิตหน่อยนะครับก็ ออกมาข้างๆนี่ นะฮะ แล้วก็หุบแขน นี่ครับเข้านิดนึงนะฮะ แล้วสุดท้ายเอาหัวขึ้นมา เรียบร้อยครับ CG-07 นะครับหุ่น รถหุ้มเกราะนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับขยับแขนนะครับได้นะครับอ้าแขนได้ นะครับ รูปร่างบึกบึนใช้ได้เลยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวอยู่กับเพื่อนก่อนนะครับรถพยาบาล นี่ครับก็ ความสูงก็ประมาณกันนะครับ แต่จะเล็กกว่ารถพยาบาลนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับก็พี่เบิ้มนะครับคือ รถ แบ็คโฮนะครับ ก็ เป็น CG-11 นะครับ ก็จะเป็นรถบูลโดเซอร์ด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะมีตัวไถอยู่นะครับ สามารถยกได้นะครับ ไอตัวนี้เป็นล้อแบบพลาสติกข้างล่างนะครับ ก็ สามารถเล่นได้นะครับ ปกติสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ กดแล้วมันจะมีไฟมีเสียงนะครับ อันนี้มันไม่มีนะครับ ตัวห้องควบคุมก็สามารถหมุนได้นะ 360 องศาเลยนะครับ แล้วก็ ยกได้นะครับ ตัวตักนี้ก็ ยกได้นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาแปลงร่างกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หมุนตัวนี้มาตรงนี้ก่อน โอเค นี่คือด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วเอา ล้อตะขาบนะสไลด์ไปด้านหน้านะครับ นี่นิดนึงแล้วก็ งอลงมานะครับ แล้วก็เอาตัวบูลโดเซอร์ขึ้นไปเป็นเท้านะครับ เอาตัวขาลงไปนะครับ แล้วก็ เอาตัวบูลโดเซอร์ขึ้นมาเป็นขานะครับ ครับ แขนตัวนี้นะครับ เจ๋งมากครับ เป็นถังน้ำมันเนาะ นี่ ก็กลายเป็นแขนเลยนะครับ สุดท้ายไอ้ตัวนี้ก็ นะเอาลงมา หัวนะครับ บิดออกมานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ CG-11 นะครับ นี่ครับ ขยับแขนเป็นแบบรถ แม็กแบ็คโฮนะครับ นี่ครับ แล้วก็หัวข้อหมุนได้นิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นะครับ แขนนะครับ นี่จัดท่าได้นะครับ รูปร่างใช้ได้นะครับ ดูล่ำสันดูบึกบึนนะครับ ตัวจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ เป็นไงมาครับ ไอ้3ตัวนี้นะครับ ก็เป็น สินค้าที่ออกในปี 1982 นะครับ ก็มี 40 ปีนะครับ ก็ถ้าดูแล้วนึกถึง ความเป็นสมัยนั้นนะครับ ว่าแค่นี้เด็กๆก็ดีใจกัน สุดๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีไฟมีเสียงอีกมันจะเจ๋งมากๆนะครับ เสียดายไม่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามา maintenance กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนถ่านกันเลย ก่อนอื่นมาเปลี่ยน แบตเตอรี่ของรถพยาบาลนะครับ มันแกะยากนิดนึงคือต้องเอาแขนออกมาแล้วก็เนี่ยครับ แกะตัวนี้แล้วก็ น็อตที่อยู่ตัวนี้นะครับ มัน จะติดแขนต้องเอาแขนออกก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นอะไรที่ยาวมากครับ <laughs> นี่ครับ มันก็จะมีแผงวงจรตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานมันก็เป็นฐานเก่าๆแบบนี้นะครับ เอาออกมาก่อน โอ้ฐานเมื่อ 40 ปีก่อนนะครับ โอ้โห เป็นขี้เกลือขึ้นเลยนะครับ สีเขียวอือแล้วก็มีสนิมด้วยนะครับ ควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด้วยตัวนี้นะครับ LR41 นะครับ เป็นก้อนเล็กๆนะครับ นี่ครับ ประกบกัน2ก้อนแล้วก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ น่าจะใส่ยากอยู่ มันใส่ยากนะครับ เราต้องเอาตัว2ก้อนเนี่ยมาประกบกันก่อน แล้วก็พันด้วยเทปทีหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยใส่มันจะง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ พันให้ได้อย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นก้อนเดียวเลย แล้วมันจะใส่ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ ดันเข้าไปครับ โอเคครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดู มันพังนี่หว่า ไม่มีเสียงเลยนี่ ตัวนี้น่าจะแผงวงจรเดี้ยงนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์มันเนาะ ถ้ากดลงไปมันต้องมีเสียง ไม่ต้องมีแสงละ อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค ประกอบกลับเลย โอเคครับ ประกอบคืนแล้วนะครับ ก็ไม่สำเร็จนะครับ ตัวนี้ไม่ฟื้นคืนจากการหลับไหลนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากดดูนะครับ เมื่อกี้ผมลองกดดูมันมีเสียงนิดนึงนะ ได้ยินเสียงไหมครับ แต่ว่ามันไม่มีไฟนะครับ ไฟหลอดไฟไม่น่าเสีย ต้องเปลี่ยนตัวขั้วหลอดนี่เลยนะครับ แต่คงไม่ทำถึงขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ แผงวงจรยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวใส่ถ่านใหม่ อันนี้ลองเปลี่ยนถ่านใหม่ละ โอเคครับ ไฟทำงานครับ เมื่อกี้ถ่านมันน่าจะอ่อนนะครับ โอ้ ไฟทำงานได้ โอเคครับ ใส่ขึ้นครับ นี่ครับ ก็ลองดูนะครับ เปลี่ยนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ CG ตัวจริงนะครับ Chain and Glow นะครับ แต่มีเสียงเดียวเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวแปลงเป็นรถก่อนครับ ถ้าเป็นโหมดรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี้ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ โอเค และตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ น่าจะแกะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ตัวนี้จะมีพลาสติกครอบให้นะครับ ก็จะใส่ง่ายขึ้นนะครับ พลาสติกครอบเสร็จแล้วเราก็ เอาไปยัดตรงนี้เลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับ จะหมูหรือจะจ่าเนี่ยมาดูกันนะครับ ว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเคครับ มาทดสอบกัน 1 2 3โอ้ยทำงานได้นะครับ เสียงแปลกๆ แต่เป็นเหมือนเสียงรถ จักรกลทำงานนะ ก็เหมือนเครื่องมือเครื่องจักรทำงานเนาะ โอเคครับ ก็ กลายเป็น รถแบ็คโฮอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้เล่นให้ดูนะครับ ของเล่นเก่านะครับ ก็เป็นของ วินเทจนะครับ สินค้าพวกนี้คงไม่มีตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็คงหลงเหลือแต่ตัวเก่าๆครับ แต่ยังไม่ได้แกะกล่องนี่น่าจะแพงมากๆนะครับ ตัวนี้ได้ ตอนนี้ ซีรีส์นี้ได้มาแค่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวต่อไปอาจจะหาตัวอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็เอามาเล่นให้ดูอีกนะครับ วันนี้นะครับก็ เล่นให้ดูแล้วก็พร้อมกับบำรุงรักษาไปด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้ากับ Machin Robo ตัวอื่นๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ